สีมาล้มตระกูลฮุน เลยหันไปซบสหรัฐ แต่ลืมนึกไปว่าประเทศกัมพูชามีหนี้สินจำนวนมาก มหาศาลโดยเฉพาะเป็นหนี้จีนนะครับ จีนตอนนี้เขาตัดการช่วยเหลือกัมพูชาทั้งหมดฮุนเซนก็ส่งคนไปคุยกับจีนและยุโรป ซึ่งทางยุโรปยื่นข้อเสนอมาว่าจะให้ความช่วยเหลือ แต่กัมพูชาต้องยอมให้กองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF เข้าไปบริหารจัดการ ซึ่งหาก IMF เข้าไปกัมพูชาจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆนะฮะพลเอกรังสีว่าแบบนั้น ขณะที่จีนก็ยื่นเงื่อนไขว่าเข้าไปช่วยก็ได้นะ แต่จีนต้องเป็นคนตัดสินใจในการบริหารทั้งสนามบิน ท่าเรือ งานนี้เรียกว่าฮุนเซนถ้ายอมก็คือขายชาติเลยนะครับ ขณะเดียวกันข้อมูลอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจคือฮุนเซนอยู่ในช่วงที่ต้องคิดหนักครับ เพราะไม่มีใครอยากคบกับกัมพูชา จีนก็รู้เช่นเห็นชาติ ปัจจุบันกัมพูชาเป็นหนี้จีนนะฮะ 160,000 ล้านบาท ขณะที่มูลค่า GDP ของกัมพูชาอยู่ที่ 1 ล้านล้านบาทเท่านั้น แล้วใน 1 ล้านล้านบาทนี้ 6 แสนล้านบาทได้มาจากบ่อนคาสิโนฮะ พลเอกรังสีก็บอกแล้วเมื่อไทยปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาบ่อนในกัมพูชาก็ขาดรายได้ และเนื่องจากค่าเงินเรียวของกัมพูชาลดลงอย่างมากทำให้ปัจจุบันชาวกัมพูชาหันมาถือเงินดอลลาร์แทนเงินเรียว ขณะเดียวกันประชาชนก็แห่ถอนเงินออกจากธนาคารเพราะกลัวว่าธนาคารจะล้ม เมื่อเงินทุนสำรองระหว่างประเทศซึ่งรัฐบาลกัมพูชาถือเป็นเงินดอลลาร์หรือเงินหยวน ซึ่งเป็นสกุลหลักของโลกหมดลงกัมพูชาก็ไม่สามารถสั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือสินค้าจำเป็นอื่นๆซึ่งจะทำให้สภาพเศรษฐกิจและสังคมของกัมพูชาอยู่ในสภาพเดียวกับประเทศศรีลังกาและเวเน ซึ่งประชาชนต้องเข้าไปซื้อน้ำมันสุดท้ายประชาชนทนความอดอยากไม่ไหวรวมกันบุกทำเนียบรัฐบาลและปล้นบ้านประธานาธิบดีนี่เป็นความเห็นนะ สะท้อนนะฮะการเดินนโยบายของกัมพูชาที่ทำให้คนในชาติได้รับผลกระทบและผลกระทบมันก็ส่งต่อมาสู่ประชาชนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยนะฮะที่ตอนแรกก็หลงเชื่อนะฮะคำพูดของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเดินทางกลับไปยังกัมพูชาเพราะเห็นว่าโอ้โหมี แหล่งงานรองรับไว้เนี่ยเป็นล้านตำแหน่งกลับมาเลยแรงงานค่าแรงสูงสุดท้ายกลับไปอยู่ได้ยังไม่ทันเท่าไหร่คุณผู้ชมนี่แค่เดือนนิดๆกลับกันมาแล้วนะที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยหนีข้ามแดนกันมาเยอะมากล่าสุดเจ้าหน้าที่ทหารและฝ่ายความมั่นคงจับกุมได้15รายเป็นทั้งผู้ใหญ่และเป็นเด็กด้วยคือขนกลับมาอีกแล้วทั้งครอบครัวนะครับกองกำลังบูรพาร่วมกับหน่วยเฉพาะ